สบายดีพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามรับชมส่องชะนีป่าพี่น้อง เมื่อนี้เฮาได้ยังมาฝากน้องดำเอามามันในพี่ฮาม
ชิมก่อน
ซิมก่อนนะพี่น้อง มาลินแม่เจ้าไปทางไหน
เข้าบ้านนั่นคือ
แม่เจ้ายังบ่ได้ออกมาบ่
หากไป
หากับไป แม่เพิ่นหากับไปพี่น้อง มาเบิ่งเนาะ บ่ได้มาแต่เฮิงเลยพี่น้อง
กินไปไป
มาเบิ่งมื้อนี้ป้าแปลกตาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้เท่เลยพระพนังก็ได้เฮ็ดพี่น้อง
เขาก็บอกเป็น
บันไดเพิ่นก็สิเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย
อ่า
แต่ตื่นตื่นลิรอนี่ได้ซ้ำคนบ่เคยมาเฮือนเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเฮาสิพาพี่น้องได้เลาะได้เบิ่งเนาะว่าเบิ่งมาทางพี่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮามาตอนนั้นยังบ่ได้มีแบบนี้ได้อพี่น้องเอ้ย สนี่ก็บ่ได้มาแต่เฮิงเลย สนี่สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเฮือนครัวเพิ่นป๊าดพี่น้องอันนี้ก็เฮ็ดใหม่แหละพี่น้อง ป๊าด บ่อนเฮ็ดบ่อนเฮือนครัวเพิ่นพี่น้องเฮาเฮ็ดใหม่ เฮาจะบ่จื้อพี่น้อง อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย เลิศเลอไปเลยพี่น้อง สนาดจะเฮ็ดหยังอะนะ
สิก้อยแจ่วกินหมากกระทันพี่น้อง
เออ สนัดมาสิก้อยแจ่วกินหมากกระทันพี่น้องเอาหมากทันมาสู่น้องดำกิน มาเล่นพี่น้องเอ้ย ป้าแต่พอน้องดำก็ทำความสะอาดพี่น้อง
กินนอกก็ได้เด้อ มีเตียง
เลิศเลอรีวิวเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้มาเห็นแต่เฮิงแหละพี่น้อง มาหากะสิมาเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาแต่เฮิงน่ะคือมันบ่จื้อเฮือนน้องดำพี่น้อง อีหยังก็เฮ็ดใหม่เบิดพี่น้องเอ้ย อ้าวน้องอันนี้เป็นหยังคือไห้อะนะ โอ้ โอ้โอ้โอ้น้องดำก็อุ้มน้องอันเนยว่าซั่นพี่น้อง น้องอันเนยแบบบ่ได้สิ้นตีเพิ่นอุ้มน้องเพิ่นน่ะพี่น้อง
ไม่ใช่ข้าวคั่วนะ
ห้ามโต๊ะก็เปิดอันนะให้น้องเบิ่งหน่อยติ อุ้ย น้องดำเพิ่นบ่เคยมีน้องผู้หญิงเนาะเพิ่นก็จะอุ้มเลย อุ้มบัดหายพี่น้องเอ้ย
ข้าวคั่ว
พี่น้อง รีวิวเฮือนประเทศใหม่พี่น้องเอ้ยสนี่ก็บ่ได้มาเห็นแต่เฮิงนั่นแหละ มาเห็นบ้านนี่จะสิจื้อบ่ได้ เท้าขอดจะเห็นยังอะน่ะ ป้าต้นไม้ต้นนี้คือมันหักบ่ แม่นบ่ เออ มันหักแต่เฮิงแหละ ได้ ต้นได้จังกล้าขึ้นซะนะ <laughs> ป้าพี่น้อง มึงแน่คันใดเพิ่นน่ะ ไม้อันเดียวพี่น้องน้องขอดก็ขึ้นได้เซยพี่น้องเบิ่งแน่ ป้าอันนี้มันดอกเลยนี่น่ะ
เอาก็ยังขึ้นได้
นี่ ป้าได้จังกล้าขึ้น
เอาขึ้นไปเอาถุงไปเมีย
โอ้ยสิ
ไต่เห็นด้วย
นี่บ่กล้าขึ้นเลิกแบบน่ะสินี่ย่านตกกกไม้
ไต่กินเล่นแล้ว
อืม
เอาท่านมาน้องดำ
เฮ้ยดอกซังเป็นอะไรเป็นยัง
ยัง
ยังบ่เป็นอยู่ แต่เฮิงในดอกซังยังบ่เป็น โพดโพ
เต็งกับดาวกระโตกเนาะปลากระโตกมาก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสะ ไม่ละมานั่งเอา
อันนั้นไปเก็บไว้ให้น้องกินมันเผาน่ะ
มันเผาไว้เนาะ
เอาไว้
ตัวอยากก็กิน
ไว้นอกไว้อ้ายกินน้ำกัน น้องดำใส่เลยเกิดจ้าอู้ยมากระท่านกับ มีแต่หมากงามๆ มามาละบ่าวเข้ามา มาสู่น้องดำกินได้พี่น้องบ่ได้มาให้น้องดำเลย สู่กันกิน
มาสู่กันกินเนาะมาลิ่นพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเฮือนเพิ่นเฮ็ด ใหม่เนาะ โอ้ยอย่าไปเทเบิดได้มันสิเหี่ยนะ
ใหญ่ละ
เอาสำกินเบิด
ไว้ข้างๆ
แม่น
อย่าจำเด้ออย่าจำเด้อเพชรเด้อ มาเด้อพี่น้องกินสมบังท่านนำกันเด้อพี่น้อง
มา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 เลย
มาลุงมาเข้ามา
มาเข้ามา
ละบ่าว
แบบนี้แล้ว
ไม่ไม่เหรอ
อีนี่ก็กินเดียวนะ
<laughs> กินน้องอันเนยน่ะกินได้ กินเป็นด้วย
จัน มันกระทั่งต้นมันก็น้อยกว่านี้
เออ
นี่ที่ช้ำนี่แหละ
อืม
มันจังใหญ่รุดมันทำมาจะ
อืม
หวาน
รถนี้
อยู่ไส
ช้ำนี่แหละ
มานิดหน่อย
มันค่าข้อบ่ลุง อืม
มาแต่เฮือนจะลงมา
บ่ได้อะไรเห็นนั่นนะมันจังออกบ่นี่
เขาขี่ข้อลงมา นั่ง
อืมอืม
จับแขนนั่งลงมา
อืม
เออแน่เห็นกูมากระทันมันเคยกิน
อืม
ได้แหวกกระทันเลย
เป็นยัง
ปิดให้มัน3-4หน่วย แบกลงมาหมด ขอเทิด
พูดแล้วบ่เขาทั้งผู้ ทั้งลุงผู้
ขอเทิดอีโอน่ะ
เออราคาข้อละเห็นนั่นมันออกปะนี่
มันค่าข้อ
มามา
เดี๋ยวมึงตาเหลือกตาลานเอา
มาเด้
ป้
แล้ว
อพี่น้องเอ้ยกินสม
า
ตาเหลือกตาลานห้วยประมาณ
อืม
กระทันค่าข้อบ่วะเนี่ย
เออ
อุ้ม เต้นทั้งนั้นมาเนี่ย
ดีแต่บ่ตาย
พี่ ลงมาฮอดอัน ประตูเฮือนปลานี่แหละ
อืม
เพิ่นจะมาซี่ใส่ผู้ใดแฮ่เพิ่นว่า
เออ
มันสิออกมาเลยนะมึงชม
เออ
ว่าเลยห้วยแฮ่ เดียวมึงลานไว้ อุ้มแหลนมา
<laughs>
เข้าไปในเพิ่นเห็นตกไปนั่งป๊อกลงมือกระทั่งตุ๊กป๊อกลงโอ้ย
เออบักทันคาคอดีนะมันยังอนาได้เนาะอีเนยกับเธอหนึ่งนะฮะ อีเนยนี่ก็พอมันจกออก มันฆ่าอึงลึงเลยอีพอมันก็เอามือก็ล่วงเข้าไปขิดแล้ว จังว่าพอมันไปให้กินปานใดบางท่าน
มันกินแล้วเอาแต่ในมันเนาะ
อืม
กินหลายเนาะ
แซ่บบ่ลุง
ท่านต้น
แซ่บได้บางท่านต้นนี่นะพี่น้อง
กินหลายตำกับ
ไผก็ว่าแซ่บได้ เอาไปสู่ผู้ใดกินก็ว่าแซ่บเขาว่ามันบ่สมแห้ง
รุ่นไหน
นวลมันก็ลายค่ะว่า
แม่งกับบ่แม่ง
แม่น แค่มันสุกกว่านี้มันสิแมง เดี๋ยวนี้สุกน้ำกับประทานเดี๋ยวนี้นะ
คนเอาของเมื่อ
เมื่อเช้านี่ก็บ้านให้ม่วงบ่มาเอาก็เต็มถุงยางใหญ่ๆ
สองคนมาหมอง
ในบ้านอีก บางท่านต้นนี่นะไผก็มากกิน ในบ้านเหล้าเด้ มาแต่ไสเนาะพวกกับเมียนี่เนาะ
ใครก่อน
บ่คิก บ่คิกกับเมียเรา
ไม่กับพัว ขึ้นเอากันใหม่เนาะ
<laughs>
ไม่กับพัว
อ่ะ
เอาพ่อไหว้แท้
บ่าวพ่อเลยหาน้ำกินพี่น้อง
แซ่บ แซ่บกว่าน้องดำ
น้องดำน่ะแซ่บอยู่หักบ่เมื่อเอาจักเทื่อ
เออว่าสิเมื่อเอา
อืมกี่ตัว ว่าสิเมื่อเอาหักบ่เมื่อพี่น้องเอ้ยจนให้อันเอื้อยเอามาให้กิน เพิ่นค่าไปโรงเรียนพี่น้องก็บ่ว่ากันเนาะเพิ่นบ่มีเวลาเฮามีเวลาเฮาก็เอามาให้กิน
คนตุละลาย
เพิ่นคนธุระหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีในเด้อพี่น้องสบายดี